แอนแอนแอนเด้งเด้ง
ให้มันออกมานะ
ดีดี ยกล้อยกหน้ายกค้างไว้ให้แม่ถ่ายรูป ค้างไว้แม่ถ่าย ว้าย
เฮ้ย เบาๆลูก
ถ่ายรูปแล้ว
ใจเย็นๆลูกยังต้องโตอีกไกลอีกนาน เดี๋ยวเฮ้อเดี๋ยวแต่ต่อมทอนซิลอักเสบอีก
พอแล้ว
ให้ตุนขำมั้งดิ มันไหมมันไหม ตุนนะ โดนน้องลูก ตุนไปไหน